สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะคะกับครัวพิศพิไลค่ะเมนูที่จะแนะนำวันนี้นะคะก็เป็นเมนูกล้วยๆง่ายๆค่ะซึ่งก็คือ เมนูกล้วยไข่นั่นเองค่ะวันนี้เราจะทำกล้วยไข่ชุบแป้งทอดค่ะเป็นเมนูที่ง่ายๆไม่ยากเลยค่ะใครๆก็สามารถทำได้เด็กก็ทำได้ผู้ใหญ่ก็ทำได้นะคะแล้วก็ทานได้ทั้งครอบครัวหรือว่าทำกันพ่อแม่ลูกก็ได้นะคะเมนูกล้วยๆค่ะทำยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ก็ส่วนผสมหลักๆนะคะก็นี่นะคะเป็นกล้วยไข่ค่ะใช้เป็นกล้วยไข่ที่สุกใหม่ๆนะคะหรือว่าเอาเขียวกว่านี้ก็ได้ค่ะถ้าเละถ้าแบบสุกเกินไปมันจะเละเวลาทอดค่ะจริงๆควรจะให้มันแบบสีมีสีเขียวกว่านี้ค่ะมันจะเป็นกล้วยห่ามๆอะค่ะแต่อันนี้เราทิ้งไว้นานหน่อยมันก็เลยเหลืองแต่ก็ยังพอใช้ได้อยู่ค่ะ แต่ถ้าอยากอร่อยแนะนำเป็นกล้วยที่ห่ามกว่านี้นะคะเป็นแบบเกือบจะสุกอะค่ะ ต่อมาค่ะแป้งค่ะใช้เป็นแป้งทอดกรอบค่ะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ อันนี้ผงฟูค่ะเราจะใส่ผงฟูด้วยนะเล็กน้อย ยี่ห้ออะไรก็ได้เหมือนกัน อันนี้แป้งเค้กค่ะ แป้งที่ใช้ทำพวกขนมแพนเค้กขนมโตเกียวค่ะใช้ด้วยกันได้นะคะเดี๋ยวเราจะผสมกับแป้งทอดกรอบนะคะ เกลือป่นเล็กน้อยนะคะ งาค่ะเพิ่มความอร่อยทั้งงาขาวแล้วก็งาดำค่ะ นมข้นหวานค่ะเอาไว้ตอนที่ทอดเสร็จแล้วก็จะราดนมข้นหวานนะคะแล้วก็มีน้ำผึ้งด้วยค่ะเผื่อสำหรับคนที่ไม่ชอบนมข้นหวานสามารถใช้ราดน้ำผึ้งแทนก็ได้นะคะ นมสดค่ะใช้เป็นนมพาสเจอไรส์นะคะ 100% ยี่ห้ออะไรก็ได้เหมือนกันน้ำมันสำหรับทอดค่ะ น้ำมันพืชค่ะ แล้วก็เราจะใช้น้ำเย็นนะคะในการผสมแป้งเพื่อให้แป้งมันกรอบง่ายขึ้นค่ะ อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งลืมไปเลยหาก่อน ตื้อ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  เจอแล้ว นี่ค่ะ น้ำตาลไอซิ่งค่ะ โรยเพิ่มสีสันให้มันสวยงามนิดนึงเขาเรียกว่าอะไรนะโรยเหมือนขนมปังที่โรยน้ำตาลไอซิ่งอะค่ะน้ำตาลไอซิ่งมันก็จะหวานน้อยๆนะแล้วก็เป็นเหมือนคล้ายๆแป้งค่ะไม่เยอะมากสำหรับคนที่ไม่ชอบนมหรือว่าน้ำผึ้งก็สามารถเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรือว่าชอบทั้ง3อย่างจะใส่ทั้ง3อย่างเลยก็ได้ค่ะแล้วแต่ชอบเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาผสมแป้งกันค่ะ เริ่มจากใส่แป้งเค้กลงไปค่ะ เราทอดไม่ต้องเยอะเนาะสัก 6-7 ลูกก็พอค่ะก็ใช้สัก2ช้อนก็ได้ค่ะเผื่อเหลือก็เอาไว้ทอดวันหลังได้เนาะ แป้งเค้ก2ช้อนโต๊ะ พูนๆ โอ้ยมีผง แป้งทอดกรอบนะคะก็ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ อีกสักนิดนึงช้อนครึ่งก็ได้ค่ะโอเค พูนๆเลยค่ะ ก็เคล้าให้เข้ากันสักหน่อยหนึ่ง พอไหม ขออีกสักหน่อยหนึ่งดีกว่าเนาะเอาเยอะหน่อยก็เพิ่มเป็นแป้งกรอบอีกสักนิดนึงแล้วก็แป้งเค้กอีกสักหน่อยหนึ่ง ปริมาณก็กะๆเอานะคะส่วนผสมจะใกล้เคียงกันค่ะทั้งแป้งเค้กแล้วก็แป้งทอดกรอบค่ะจากนั้นเราก็จะเทด้วย น้ำค่ะใช้เป็นน้ำเย็นนะคะ ใส่ลงไป เคล้านิดนึง ตามด้วยนมสดค่ะ ผสมกัน นมสดก็เป็นนมที่แช่เย็นไว้แล้วนะคะ อีกสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ เคล้าให้เขาเข้ากันค่ะให้แป้งกับส่วนผสมมันเข้ากันดีก่อน อย่าให้เหลวมากนะคะแล้วก็ค่อยๆใส่ไปค่ะทีละนิด ถ้าใครมีเครื่องนวดแป้งเครื่องผสมแป้งก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ก็จะง่ายขึ้นเดี๋ยวเราจะเติมนมไปอีกนิดนึงค่ะ ใส่นมรสชาติของแป้งมันก็จะมันๆนะคะเวลาทอดมันก็จะแบบไม่โดดค่ะมันก็จะอร่อยขึ้น นี่กำลังพอดีเลยค่ะประมาณนี้ที่เราต้องการ เนี่ย ก็เคล้าต่ออีกหน่อยนึงให้เขาเข้ากัน โอเคค่ะใส่เกลือลงไปนิดนึงประมาณนี้ค่ะ แป้งเราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะเพราะว่าเราจะโรยด้วยนมข้นหวานน้ำผึ้งแล้วก็น้ำตาลไอซิ่งอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแป้งไม่ต้องมีความหวานนะคะแค่ให้กรอบๆมันๆแล้วก็ออกเค็มนิดเดียวค่ะไม่ต้องเยอะอีกอย่างหนึ่งกล้วยเราก็มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วคือค่อนข้างหวานอยู่แล้วเนาะ ต่อไปค่ะผงฟูค่ะ ผงฟูหรือว่าไปใช้เป็นเบกกิ้งโซดาก็ได้นะคะ มันจะทำให้ แป้งเนี่ยกรอบขึ้น ประมาณสัก1ช้อนชาค่ะ ให้แป้งมันแบบประมาณนี้ค่ะ คนออกข้นๆนิดนึงเวลาเราชุบกล้วยมันจะได้ติดนะคะ ก็นวด ดูให้เข้ากันดีก่อนนะคะ ไม่มีแป้งเป็นเม็ดๆแล้วก็เป็นอันใช้ได้ จากนั้นเราจะเติมด้วยงาขาวแล้วก็งาดำนะคะ เพิ่มประโยชน์ด้วยธัญพืชค่ะ อันนี้งาดำค่ะ ประมาณนี้ งาขาวก็คือจะมากจะน้อยได้ตามชอบเลยนะคะ งาขาว ชอบงาค่ะ ใส่ไปแล้วก็คนค่ะ ก็จะมีทั้งงาขาวแล้วก็งาดำค่ะ ถ้าชอบก็สามารถใส่เพิ่มอีกนะคะ งาของเราน่าจะ ประมาณนี้เนาะ พองามเสร็จแล้วเราจะพักแป้งไว้ประมาณ 15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ มันจะทำให้แป้งกรอบแล้วก็เวลาทอดก็จะฟูขึ้นค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราตั้งกระทะร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป เราจะ เนี่ยค่ะ ตัดกล้วยปอกแล้วก็ปลอกแล้วก็วางไว้ก่อนเนาะ ระหว่างที่รอน้ำมันร้อนเนี่ยค่ะ ไม่อยากปลอกไว้นานๆ เดี๋ยวมันจะดำ แล้วก็ พอปอกเปลือกเสร็จแล้วก็ชุบแป้งทอดได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ตัดหัวท้ายทั้งลูกเลยนะคะ เพราะว่าลูกมันไม่ได้ใหญ่มากเนาะ อย่างเงี้ยค่ะ น้ำมันก็จะใช้ไฟกลางๆค่ะ โอเค น้ำมันน่าจะเริ่มร้อนได้ที่แล้วค่ะ เพิ่มไฟอีกนิดนึง นี่ค่ะ อันนี้กล้วยก็ยังไม่ได้สุกดีมากเท่าไหร่นะคะ มันก็คือเพิ่งสุกก็ยังแบบเห็นไหมยัง เปลือกยังปอกยากอยู่ อุ้ย เดี๋ยวนะคะ ร่วง แป๊บ นี่ค่ะ เอาใยๆออกก่อน เสร็จแล้วก็เอาลงไปชุบแป้งที่เราเตรียมไว้นี่ หาอะไรก่อน นี่ค่ะ กลิ้งๆเขาสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ ให้สะเด็ดแบบนิดนิดนึง แล้วก็เอาลงไปทอดได้เลยค่ะ ใช้เป็นไฟกลางๆนะคะ นี่ก็ชุบไปเลย อย่างนี้ นี่ค่ะ ไม่ยากค่ะ เมนูที่ใครๆก็ทำได้ค่ะ เด็กๆทำได้ ผู้ใหญ่ทำได้ นี่ ลึบ นี่ นี่5ลูก พักไว้ก่อน เสร็จแล้วก็มาดูกันตรงนี้ เร่งไฟขึ้นนิดนึงนะคะ ใช้เป็นไฟ ตอนแรกเราจะค่อยเพิ่มไฟทีหลังนะคะ แล้วก็ให้มันกรอบๆนิดนึง ก็เคลียร์ ระวังเขาติดกันนะคะ ทอดห่างๆนิดนึงแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเตรียมจาน แล้วก็กระดาษซับมันไว้รอเลยนะคะ นี่ทิชชู่นี่แหละซับมันง่ายเดียว นี่แล้วก็กลับด้าน เห็นไหมคะว่าจะเห็นว่าทั้งเม็ดงาขาวงาดำค่ะ แป้งก็จะแบบสุกดี นี่สวยงามค่ะ ค่อยๆทอดนะคะ ใช้ไฟไม่ต้องแรงมากค่ะ เดี๋ยวเราทอดต่ออีกสัก5ลูกเนาะ พอ ระหว่างนี้ก็ปอกมองดูกล้วยด้วยค่ะ แป๊บนึง ได้กลิ่นหอมของกล้วยเลยค่ะ กระเด็น โอเคเดี๋ยวกล้วยจะไหม้ค่ะ นี่ เห็นไหมคะเผลอแป๊บเดียวฝั่งนี้เหลืองละ นี่โอเคค่ะใกล้จะได้ที่แล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวสุกอีกด้านหนึ่งก็ใช้ได้แล้วค่ะ โอเคค่ะจากนั้นเราก็จะตักให้พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ สองอันลูกนี้น่าจะสุกละ อันนี้ยังไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่เดี๋ยวขออีกนิดนึง ส่วนอันนี้พอแล้วก็ตักขึ้นได้เลย เอาเหลืองให้ได้ที่ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยเอาขึ้น นี่ค่ะ หลังจากจัดใส่จานเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งนี่ค่ะ แบบนี้เห็นก็ทำกันค่ะแล้วก็ เคาะเคาะเคาะนิดนึง พอค่ะเดี๋ยวเยอะเกินไป ตรงนี้ไม่โดนปึ๊บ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  นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ <laughs> ราดด้วยนมข้นนะเหมือนหิมะตกเลยค่ะเป็นนมข้นหวานนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ปึ๊บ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 โอเค เราขอเป็นนมข้นอย่างเดียวนะคะน้ำผึ้งไม่ใส่นะแล้วใครชอบอะไรก็สามารถเปลี่ยนแปลงแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรคะชอบอะไรก็ใส่อันนั้นได้เลยค่ะตามใจได้เลย เสร็จแล้วค่ะกล้วยไข่ชุบแป้งทอดนะคะสไตล์ครัวพิศพิไลค่ะลองทำทานกันดูนะคะรับรองว่าเมนูนี้ค่ะเด็กๆชอบทานแน่นอนค่ะผู้ใหญ่ก็ชอบเชื่อเหอะลองทำทานดูนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะยังไงก็ฝากติดตามครัวพิศพิไลด้วยนะคะเจอกันใหม่ค่ะ